เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรา กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Raja กันอีกครั้งนะครับผมซึ่ง เมื่อ part ที่แล้วผมก็ลืมบอก EP ไปเนาะซึ่ง part ที่แล้วก็เป็น EP ที่ 22 นะครับผมซึ่งมา part นี้ก็เป็น EP ที่ 24 นะครับผม อ่ะล้อเล่นครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้วนะครับผม เดินทางกันมาอย่างยาวนาน หรือเปล่าไม่รู้ รู้สึกกัดฟันพูดยังไงไม่รู้โอเคเราไปทำภารกิจหลักกันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยว skill การแปลมันจะหายไปสักก่อน ไหนเขาทะเลาะอะไรกันเอ่ยไหนขอไปเสือกหน่อยสิ อุ้ยพูดไม่ดีตบปากตบปาก นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นับวันยิ่งบ้าขึ้นไปเรื่อยๆฉันขอคิดดูก่อน
Let me think. Follow me.
มีคุณมากับฉันหน่อยโอ้ โอ้โอ้ว้าว ผู้หญิงชวน อ้าวไม่ลัทธิความจริง หายไปไหน30หายไป30 EA มันหายไปไหน เพิ่มฝันโรแมนต์มาแค่นิดเดียวเอง โอเคเราตามใครไปเอ่ยว่าแต่ทำไมนางถึงใส่ชุดนี้เนี่ย มันดูลัดติ้วไปหน่อยไหม อ่ะคุยกับนาง เรื่องจับคู่พวกเขาพ
We'll manage to bring them together.
วกเราทำได้แต่คุณ
You've got one task.
ต้องรับ ประกันเรื่องหนึ่งก่อน
You must ensure Eri stays mentally stable.
สภาพจิตใจของเอลิตั้งหาก หาก องค์หญิงของเราโกรธขึ้น
I fear that if our princess loses control, we'll have a problem.
มา ไม่รู้ว่าผลที่ตาม มาจะเป็นยังไง
Her body will dragon morph in no time at all.
อีก อย่างร่างกายของเธอจะกลายเป็นมังกรอย่างรวดเร็ว ถึงตอน นั้นคงทำอะไรไม่ได้
If that happens,
แล้ว
we'll have no chance of bringing her back.
นาย เข้าใจไหม เอาละ
Do you understand?
รีบกลับไปได้แล้ว
Okay. Head back.
โอ้โอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้นี่มันเป็นเรื่องด่วนแล้ว โอ้ไม่ใช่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 แบบประเมินสายเลือด S ผมยังขี้เกียจทำอยู่ เฮ้ยฝนหยุดตกแล้วรีบกลับมาองค์หญิงจะออกไปนอกบ้านแล้ว ฮะ โอเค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 เรารีบกลับไป โอเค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 เรารีบเลยดีกว่า ใช้รีบฝั่งไหนรีบฝั่งไหนรีบฝั่งไหนผมไม่รู้ผมกดดู โอ้เวลาลงต้องลงฝั่งขวาเท่านั้นใช่ไหมของเรา กดปุ๊บ ถนนโตเกียว เร็ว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 สภาพเอลิจิตใจตอนนี้ยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ตอนนี้ต้องไปไหนเอ่ยโอเคเราขอเร่งรีบเลยแล้วกัน ตึ๊บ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 โอเคมาเจอแล้ว เราคุยกับใครเอ่ย สนทนากับลูมินัส
You've come back just in time.
เฮ้ยคุณกลับมาได้เวลาพอดี
I have a taxi waiting.
เลยฉันเรียกแท็กซี่แล้วนะเราออกเดินทางกันเถอะ
Let's go.
ไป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  ไปไปนั่งแท็กซี่ เราต้องเปิดประตูให้ใช่ไหม ไปที่วัดกัน โอเควัดอาซากุเซวัดอาซากุเซ โอเคอยู่ไหนเอ่ยอ๋อวัดนี้นี่เองที่ผมทำภารกิจบ่อยๆโอเคอิลูมินัสมันบ่นอะไรของมันอะโอเคเรารีบไปเถอะ โอเคมาถึงแล้ว โอ้ จิตรกรทำไมเอ่ย ฮะอะไรอะเขาพูดอะไรเอ่ยคุยกับจิตรกร จึ๊บจึ๊บ
Can I draw you two?
ฉันขอวาดรูปพวกคุณทั้งสองคน
You make such a pretty picture when you two are together.
ได้ไหม พวกคุณ เดินด้วยกันแล้วดูเหมาะสมกันมากเลย
I am so lucky to meet you two.
ดีใจที่ ได้เจอคุณทั้งสอง
I feel like Van Gogh when he saw his sunflowers. I want to draw a picture of you two.
ฉันอยากวาดรูปให้พวก คุณมากเลย
Could you indulge my little request?
ช่วยตอบตกลงให้ฉันสมหวังได้ไหม
This isn't anything I haven't seen before.
โอ้ โอ้ไอ คนแบบเนี้ยเหรอโอ้ฉันเจอมาเยอะแล้วล่ะ
Even in China, street artists advertise themselves like this. But since you appear so sincere in your praise,
แต่คุณจริงใจขนาด นี้แถมยังพูดจาน่าฟังด้วยโอ เคฉันจะตกลงแล้วกัน
I'll allow it.
โอเค แบบนี้ถูกสัดส่วนของรูปนี้ล่ะ โอ้โอเคสองท่านจะจัดการให้เรียบร้อย โอ้ว้าว โอ้ ฮัลโหลจิตรกรเรามากัน3คนนะแต่ทำไมวาดรูปกันแค่2คนล่ะโอ้โหขอสักบึ้มได้ไหมโอ้ทนไม่ไหวแล้วขอสักบึ้มได้ไหมนี่ไงชนก็พอโอเค
Your drawing is bad.
รูปของคุณไม่ สมจริง
I'm not this good looking.
ฉันไม่ได้หล่อขนาดนั้นไม่โอ้ตอนแรกคิดว่าไม่สมจริงที่ว่าพวกเรามากัน3คนแต่กลับวาดแค่2คนที่ไหนได้ มันเถียงเรื่องความหล่อของมันนี่นะ
No, I won't charge you. This is art.
โอ้ที่จริงฉันไม่ได้เก็บเงินคุณ
An artist like me must dedicate himself to his art.
นี่เป็นศิลปะ พวกเรา สร้างสรรค์ศิลปะก็เพื่อตัว ศิลปะ เอง
Asking for money is
เรื่องเงิน
impossible.
มันไม่สำคัญอะไรหรอก
This picture's too large for you to carry.
รูปนี้ใหญ่เกิน
I can have it delivered to your place.
คุณคงจะถือไปไม่ สะดวก
Would you mind leaving your address?
ฉันจะไปส่งให้ที่บ้านของคุณคุณทิ้งที่วัดอยู่ไว้ได้ไหม
Okay.
ได้
Let's mail it to the college then.
งั้น ส่งไปที่โรงเรียนแล้วกัน
It's in Chicago.
ที่อยู่คือชิคาโกสหรัฐอเมริกา
Got it. Until next time, then.
โอเคได้แล้ว งั้นลาก่อนนะ
Wish you a pleasant journey.
ขอให้พวกคุณท่องเที่ยวอย่างมีความสุขล่ะ มันลืมเราอ่ะเนี่ย รีบไปเลยไปรีบไปรีบไปรีบไปอ้อเลยโอ้ขอโทษ คุยกับใครเอ่ย ใครอ่ะ โอ้ โอ้ ลูมินัสกับเอลี่นี่เนื้อหอมจริงๆเลย เท่าแก่เนี้ยฮะ อะไรคือเท่าแก่เนี้ย โอ้เอลี่ก็ทำหน้าตา อ้อมีน้ำใจมากเลยโอ้อะไรเอ่ย แล้วคนนี้ใครอ๋อพนักงานทำความสะอาดแต่แต่งตัวดูเลือดหรูดีเนาะ คนนี้นักบุญ โอเคนักบุญเดินมาหาโยมทั้งสอง อะไรอะอ่านไม่ทัน คุยแก่พระ
Donna Party,
โยมเสียง
would you like a fortune stick?
โยม เสียงเซียมซี ไหม
It's free.
ฟรีนะ
Huh. So the fortune is free.
เสียงเซียมซีฟรีเหรอโอ้โห
Is the reading free too?
I've seen fortune sticks.
พวกเรามีเซียมซีจีนไม่ต้องแปล
No worries.
No way!
โอ้พูดเป็นเล่น
You've got these written in Chinese?
ท่านมีเซียมซี จีนเหรอ
Let me try one then.
งั้นฉันขอลองดูก็ได้ Best Fortune แล้วก็ Cloudy Sunny Bird Catching Peaceful Cloud Cherry Blossoming Roses อะไรอะมันเอียงอะ ช่างมันเถอะ
See the riddle?
ลองดูสิเซียมซี นี้
Does it need interpretation?
ต้องแปลไหมอ่าน เข้าใจใช่ไหมล่ะ
Anyone with good eyes can read it, right?
โอ้ โอ้ ถ้าท่านไม่บอกว่าท่านเป็นพระนี่ผมคิดว่าเป็นไซตามะนะเนี่ย
No, I am not a liar.
อาตมาไม่ใช่พวกต้มตุ๋น
I really do think you two will look very good together.
Are you working with a painter outside?
ท่านเป็นพวกเดียวกับ จิตรกรข้างนอกหรือเปล่าเนี่ยคำพูดนี้
He said that as well.
เขาพูดไปแล้วนะ
No, no, no.
โอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่
We are from an entirely different team.
พวกเรา คนละกลุ่มกันน่ะ เออฮะ
Look at you, messing up already.
โอ้ความแตกแล้ว
Huh. Who sent you?
บอกมานะใครส่งคุณมา
A man of faith never resorts to falsehood.
ผู้ออกบวชใหม่ ไม่พูดโกหก
I won't lie, but I can't tell you the name of my employer either.
อาตมา ไม่ได้โกหกนะ แต่บอกไม่ ได้ว่าเป็นใคร
Anyhow, I will never compromise.
ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงอาตมาก็ไม่สารภาพหรอกเอาอะไรกันเนี่ย
Wait here. I'll ask him myself.
เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เอา เถียงกับพระอีก โอ้อะไรเนี่ย
Mingxi Lu, what the hell, man?
เฮ้ยหลูมิ่งเจ๋อแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ โอ้อะไรเนี่ย
Of course not. I just thought that you and the chief of the Uesugi clan might get bored,
โอ้ ใช่ที่ไหน ฉันกลัวว่า นายเจอเจ้าสำนักอุเอซุงิซะแล้ว
so I made the date interesting.
น่าจะเบื่อก็เลยหาอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นไงล่ะ
Are you trying to be funny?
นี่นายจะ หาความสุขให้ฉันหรือให้ตัวเองกัน
I'm not amused.
แน่
How about you get me something tasty instead?
ถ้าฉัน อยากให้สนุก จริงๆ
Please hurry up.
นายก็ส่งของกินมาให้ฉัน
Try thinking where the delightful fried rice you just devoured came from.
กินข้าวผัดได้ยังไง
Food delivery companies don't work this late.
ดึกขนาด นั้น ร้านเดลิเวอรี่ ปิดหมดแล้ว
I send someone to deliver it to you.
ไม่ใช่ฉันหรอกเหรอที่ให้คนไปส่งให้นายน่ะ
Our exceptional customer managers always pay close attention to our customers.
เราต้องคอยดูแล ลับ
Stop it already, will you?
ๆเฮ้ยเลิก เล่นสักทีได้ไหม
One of these days you're gonna end up killing me.
ทำแบบนี้ฉันคงถูกนายเล่นจนตายแน่
As Devil Customer Manager, my goal is to tempt you to trade in your soul.
ในฐานะที่ เป็นผู้จัดการ ลูกค้าปีศาจ เป้าหมายของฉันก็คือแลกเปลี่ยนวิญญาณ ทั้งหมดของนาย
My job is to play a deadly game with you.
งาน ของฉันก็คือเล่นนายให้ตายนั่นแหละ
Brother, if you quit playing, you'll get me sacked.
เฮ้ยพี่ ชาย จะให้ฉันตกงานหรือไงฮะ
Enough boo-hooing!
เฮ้
I'm not gonna fall for any of this.
ยอะไรเล่าเก็บลูกไม้บ้าๆของนายไปซะ
Just get me the food. That's all I want.
บริการส่งอาหารมีได้ส่วนอย่างอื่นเอาออกไปให้หมด
So the service on taxi calling and shop discounts are also off the table?
งั้น บริการ เรียกรถแท็กซี่กับบริการลดราคาร้านค้าก็ยกเลิกด้วยใช่ไหม
Well, the service is all right, though.
เอ อพวกนี้เอาไว้ก็ได้นะ
We can keep them then.
โอ้งั้นก็ไม่มีอะไรต้อง
Calling up taxis and food delivery is all I do anyway.
ยกเลิกแล้ว ฉันจะช่วยเรียกรถให้นาย ส่งของกินอร่อยๆให้นายด้วย
Oh, and some discounts from the shops.
แล้วก็
I haven't done anything else.
ให้ร้านค้าลด ราคานายให้เยอะๆส่วนเรื่องอื่นฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
Brother, you used to whine about not having any romantic encounters.
เอ๊ะ พี่ชายไม่มีสาวให้จีบหรือไง
Yet when I send girls to your front door, you say I'm overstepping the mark.
ตอนนี้ฉันหา วิธีเป็น ร้อยเป็นพัน ช่วยนายอยู่ นายยังหาว่าฉันแสอีก
<sighs> Being a devil.
เฮ้ยเป็นปีศาจอย่างเรามันลำบากจริงๆเลย
Listen to me. Get your monks or priests or whatever away from me.
ฟังฉันให้ ดีนะ บอกให้พระกับ จิตรกรของนาย
All of you, in fact.
ออกไปให้พ้นหน้าฉันใส่หัวไปให้หมดรวมทั้งนายด้วย
Yourself included.
I get it, I get it. No more monks or artists.
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว
As requested, the service team will be withdrawn.
ยกเลิก บริการ พระกับจิตรกร ถอนทีมกับจิตรกรกลับมาเดี๋ยวนี้ความต้องการของนายมีผลทันที
Effective immediately. My dear customer, is there anything else I can help you with?
คุณลูกค้าที่ เคารพ มีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหม
My last wish
ให้ฉันอธิษฐาน
will be for you
ข้อสุดท้ายก่อน คำอธิษฐาน
to go down with me.
ของฉันคือให้นายกับฉันจบสิ้นไปพร้อมกัน
Not a problem.
โอ้ ไม่มีปัญหา
I will be there for you, be it heaven or hell.
สวรรค์หรือนรก ฉันก็จะไปกับนายเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วนี่
We agreed. Now, please allow me to vanish from your life
โอเคงั้น ฉัน จะออกไปจากชีวิตของ
and leave you two to enjoy your date.
นาย ให้นายได้สัมผัสความสงบของโลกด้วยส่วนตัว โดยมีกันแค่สองคน เอ๋ฮะ มันทะเลาะอะไรกันอ่ะ เริ่มงงแล้วแฮะ โอ้ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะลูมินัสเหรอ ทั้งนักบุญทั้งจิตรกร ลดราคาแล้วก็อะไรอีกทุกอย่าง ทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นเพราะไอ้นี่ใช่ไหม หลูมิ่งเจ๋ออะ ลูมินัสประหลาดใจ หืม อะไรเอ่ย <laughs> พวกเราเดินอี้อะไรกัน มอบเครื่องรางให้เอลิ เอลิก็ประสานมือขอบคุณ
It will bring you good luck for sure.
มันจะทำให้พวกโยมโชคดี
The others have already left. Why are you still at it?
ยังเล่นละครอยู่อีกเหรอ หลูมิ่งเจ๋อ
The employer told us to disband after the operation,
คำสั่งของ นายจ้างคือให้พวกเราแยกย้ายกลับ บ้าน
but I'm a monk from the Asakusa temple.
แต่ อาตมา
I live here.
เป็นพระที่วัดอาซากุเซะ อาตมาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
No reason to keep playing your game.
งั้น ก็ไม่หลอกเราแล้วสิ
They paid me to draw you a fortune stick.
อาตมา ถูกจ้างให้ดึง พวกโยมเข้ามาเสี่ยงเซียมซีเท่านั้น แหละ
That is all.
เซียมซี พวกโยมเสี่ยงทายเอง
You got a lucky one. Well,
พวกโยมได้เซียม ซี ดีจะมีโชคดีนะ
seems the good luck is yours to have.
What does this really mean?
เซียมซี ค วามหมายว่า
You do not read the fortune stick by its literal meaning.
ดูความหมาย ตามตัวอักษรไม่ ได้ ต้องดูว่าสิ่ง ที่โยมถามคืออะไร
You have to connect it to your question.
เรื่องความรัก
Depending on the subject, be it marriage, career, or studies, you will receive different revelations.
เรื่องงาน เรื่องเรียน มีการตีความที่แตกต่างกันออกไป
I do not offer stick interpretation,
อาตมาไปให้ไม่ได้หรอก
but
แต่ในเมื่อเ
since it is the best fortune stick, I guess it's a good omen in any case.
ป็นใบที่ดีอาตมา ก็คิดว่าดีนะ หาตรงที่ไม่มีคน มีเรื่องสำคัญจะบอกกับคุณ โอเค เราต้องหนีไปแล้วใช่ไหม เดินไปข้างๆ โอ้ยอย่าชน อย่าชน อย่าชนได้ไหม โอเคตรงนี้คือ ไม่มีคนแล้วใช่
All OB vans have been called back.
ถอนรถนำทาง
Only one camera crew is left to keep surveillance.
ฮะ ถอนรถนำทางกองหน้า แล้ว
We are all counting on you now.
เหลือ แต่ทีมช่างภาพที่คอยสังเกตการอยู่ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนายแล้ว
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง รายการโตเกียวเลิฟสตอรี่
Project Tokyo Love Story is proceeding well.
ราบรื่นมาตลอด
The bride and groom are following the path we set for them.
บ่าว สาว กำลังเดินไปตามแนวทางที่เราวางเอาไว้
Luminous appears to have figured out that this is a setup.
ถึงแม้ลูมินัส จะรู้แล้วว่า มีคนคอยบงการอ ยู่เบื้องหลัง
He has become more vigilant.
เขาน่ะเป็นคนที่ระวังตัวมากขึ้น
However,
แต่
Project Tokyo Love Story is being greatly enjoyed by our cute little heroine.
โตเกียว เลิฟสตอรี่ ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อลูมิ นัส แต่ทำขึ้นเพื่อสาวน้อยแสนน่ารักของพวกเราต่างหาก
From her point of view, this is a trip full of romantic memories.
ในหัวใจของ สาวน้อยคนนี่คงเป็นทริปสีชมพู
See how happy she was to receive that lucky charm.
คุณดูสิว่า เธอดีใจแค่ไหนตอนที่ได้เครื่องรางอันนั้น
In her eyes, Luminous is a hero.
ในโลกของเธอลูมินัส คือฮีโร่ลูมินัส
Wherever he decides to take her,
พาเธอไปที่ไหน
she'll enjoy it.
ก็สนุกทั้งนั้นแหละ
They will meet interesting people and learn interesting facts all along the way.
มีเรื่องสนุกๆ เกิดขึ้นตลอดทาง โลก หมุนรอบตัวพวกเรา พวกเขา
If you were to have met a man such as this at 16 years of age,
ถ้าตอน คุณอายุ 16แล้วมีผู้ชาย แบบนี้อยู่ตรงหน้า คุณ
you would have fallen in love too.
คุณจะต้องหลงรักเขา โอ้โหสีตัวเลือกเลยเหรอ ลูมินัสไม่โง่ เขาไม่เชื่อหรอก แบบนี้มีประโยชน์ไหม พูดต่อไป ฟังดูแล้วโรแมนติกดีนะ ฟังดูแล้วโรแมนติกดีนะ
A lie repeated 1,000 times becomes truth.
เมื่อคำโกหก ถูกพูดซ้ำ
As long as it is a beautiful lie, you will accept it.
1,000 รอบ คุณจะเชื่อมัน ขอเพียงคำโกหกนั้นงดงามพอ
As long as Eri loves Luminous, he'll respond to her feelings.
เอลิ รักลูมินัส ลูมินัส ก็จะตอบแทนความรักนี้โดยไม่รู้ตัว
He won't be able to resist. He has been longing for love.
พวกเขาเป็นคนขาดความรัก
The tiniest little spark won't fail to ignite a raging fire within him.
พอมีคนให้ความ อบอุ่นเขาเพียงเล็ก น้อยเขาจะตอบแทนด้วยไฟรักที่ลุกโชน
I look forward to seeing him burn with desire for Eri.
ฉันกำลังรอ ให้เขามอดไหม้เพราะเอลิ
The boss has never been known to change a script,
ไม่ต้องห่วง เรื่องเวลา บอสไม่ได้เปลี่ยนสคริปต์
so don't worry about the schedule.
ในสคริปต์พวกเขา
If the script says that they will get married on the seventh day, then the wedding will take place on the seventh day.
จะจัดงานแต่งในวันที่ 7 งานแต่ง ต้องมีขึ้นตามเวลาอย่างแน่นอน โอ้โอเค งานแต่งยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นใช่ไหม โอ้น่าจะใช่นะ โอเค ไปสนทนากับลูมินัส แต่ก็รู้สึกช้ำใจนะครับผมที่มันเป็นแค่ เป็นแบบอะไรอะเรียกว่าความรักที่เป็นการ สร้างขึ้นน่ะ มันก็หดหู่นะนิดนึง
You've toured the temple and you've got your lucky charm, Princess.
เอาล่ะองค์หญิง เดินเที่ยววัด
Can we go back now, please?
อาซากุเสะ เสร็จแล้ว แถมยังได้เครื่องรางมาอีก กลับบ้านได้แล้วมั้ง พยักหน้า งั้น
Let's go back then.
เรากลับกัน เถอะ
I'll call a car.
ฉันจะเรียกรถ แต่ก็ดูน่าเศร้าแฮะ เขารักกันก็ดีนะ แต่ว่ามัน รักกันแบบปลอมๆมาดิ ฝ่ายหญิงก็ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ ฝ่ายชายก็เริ่มจะรักเขาแล้วบ้างนิดนึงนะ หลังจาก part ที่แล้วตอนที่นั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะ หยุดทำไมกันเอ่ย อ๋อ รอแท็กซี่ ไหนแท็กซี่ มายัง
Why hasn't one come yet?
เฮ้ย ตั้งนาน แล้วทำไมยังไม่มาอีก
Let's see.
ฉันจะไปดูหน่อย
No driver took the request yet.
ไม่มีใครรับ
We'll have to wait.
อ้ายรออีกนิดแล้วกัน อ๋อ รอเงียบๆ โอเค ฉากนี้เราต้องรอ รอแบบรอจริงๆเลย เกมนี้เนื้อเรื่องก็โอเคนะ โอ้ยโทษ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  โอ้ ในที่สุดแท็กซี่ก็มา โอเค ไปนั่งแท็กซี่กัน โอ้ย ชนอีกแล้ว ปึ๊บ กลับโรงแรม โถ เรานี่เป็นเบ๊ทุกงานจริงๆ
I'll take the princess back now.
ฉันจะพาองค์หญิงกลับ ก่อน
Can you buy her some milk?
คุณช่วยไปซื้อ นม
Thank you.
ที่ร้านมาอีกที มันต้องแบบนี้สิ บ๊ายบาย ตัวเราก็บ๊ายบาย มันต้องมีคำว่าขอบคุณสิ ไม่ใช่ เอ้ย เด็กใหม่ ไปซื้อนมให้ทีสิ ฉันลืมซื้อมา ไม่ใช่
I knew you'd come. Not too hot and not too cold.
คุณจริงๆ ด้วยนมที่ ร้านกำลังพอดีเลย
Here you go.
รับไปสิ
Rain's on the way.
ดูอากาศแล้ว เหมือน ฝนจะตกแล้ว
I can feel it.
รีบเอาไปเถอะ โอเค ไปกลับโรงแรม เนี่ย อิลูมินัสมันขอบคุณนะ รู้สึกใจชื้นขึ้นเยอะเลย แบบนี้สิค่อยอยากทำให้มันหน่อย ไม่ใช่อะไรอะไรก็ใช้เด็กใหม่ไปตลอด เห็นว่าเป็นเด็กใหม่ก็ใช้สมันเลยนะ เอ๊ะ มาที่ไหนเอ่ย เอ๊ะ เอ้า เอ๊ะ มาที่ไหนนะ เอ้า ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ เรามาหาใครอ่ะ ไม่สามารถถึงตำแหน่งนี้ นี่เรามาผิดแล้วเนี่ย อ๋อ เรามาผิดจริงๆด้วย โอเค ขอโทษที อ๋อ นี่ อ๋อ ไม่ใช่ เรามาถูกแล้ว โอเค อ้าว เราไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ใช่สิ ตาม ฮะ รางไม่ดี ทำไมอ่ะ รางไม่ดีเราก็ไม่ขึ้น <laughs> ใช่ไหม ทำไมอ่ะ รางไม่ดีทำไมเอ่ย รางไม่ดีก็ต้องซ่อมสิ เพราะเดี๋ยวรถไฟมันจะไปไม่ได้นะ โอ้เล่นมุกอะไร เอ๊ะ เดี๋ยว ปืนไรเฟิล เอามาทำไม เดี๋ยว เราต้องทำอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวทำไมอ่ะ ปืนไรเฟิลมันไม่ควรที่จะมาอยู่ตรงนี้นะ มันไม่ดีนะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัดแต่เพียงเท่านี้นะผม โอเคกำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะ ในเรื่องตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย โอเค ตอนนี้ในเรื่องเริ่มสนใจขึ้นมาอีกทีแล้วนะผม โอเคสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัดไปก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ลง แล้วก็ผมจะถ่ายคลิปต่อไปเร็วๆเลยนะครับผม โอเค งั้นก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย โอเค ผมก็ทำมาก็ใช้เสียงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม แล้วก็ต้องใช้สติในการแปลด้วย โอเคสำหรับวันนี้ เอ้ยไม่ใช่สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม โอเค สวัสดีครับ